มะเร็งปากมดลูกจะมีเกิดขึ้นยังไงคะ
น้องๆเคยได้ยินคำว่าวัคซีนกันมะเร็งปากมดลูกไหมครับเคยได้ยินไหมครับใครเคยได้ยินยกมือสิครับ โอเคมีคนเคยได้ยินนะครับแล้วที่เหลือก็หัด search Google มั่งทีนี้ จะอธิบายคำว่ามะเร็งปากมดลูกนะครับ น้องๆลองมโนตามไปนะถ้ามโนตามไม่เจอก็เดี๋ยวก็ search Google แล้วก็เปิดดูว่ารูปเป็นยังไงนะนะครับจากด้านนอกของผู้หญิงกันนะ เข้าไปมันจะมีช่องทางเข้าไป และในก้นมันเนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนแบบนี้เหมือนรูปอย่างเงี้ยนะเป็นก้นเป็นเป็นมดลูกตัวมดลูกก็จะต้องมีตัวปากของมันซึ่งอยู่ภายในช่องคลอดซึ่งเป็นที่รอรับตัวสเปิร์มที่จะเข้าไปข้างในและเป็นช่องทางที่ปิดไว้จนกระทั่งเด็กโตและปล่อยออกข้างนอก เพราะฉะนั้นปากมดลูกซึ่งอยู่ข้างในช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณที่เจอกับนะครับอวัยวะเพศชายเวลาโดนกระทบกระแทกมีกิจกรรมถูกไหมครับ โอเคแล้วตอนที่ผู้ชายเขาหลั่งน้ำอสุจิไว้น้ำอสุจิมันก็จะต้องไปอยู่บริเวณนั้นไหมอยู่ไหมก็ต้องอยู่บริเวณนั้นถูกไหมครับเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ถ้าในระหว่างที่มีกิจกรรม ฝ่ายชายมีเชื้อโรคไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า เอช พี วี หรือ Human Papilloma Virus ภาษาไทยเรียกว่าหูดหงอนไก่ ถูกไหมครับซึ่งการมีหูดหงอนไก่นั้นอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้ไม่อาจจะไม่มีผื่นอาจจะไม่คันแต่ผู้ชายคนนั้นมีแล้วเขาติดไปจากใครบางทีก็ไม่รู้แต่ติดจากการมีเพศสัมพันธ์แน่นอน เวลามีกิจกรรมเชื้อ เอช พี วี นั้นก็จะหล่นอยู่ในช่องคลอดก็จะไปที่ปากมดลูกถ้าโดนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ปากมดลูกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากไวรัสจะเปลี่ยนเซลล์ธรรมดาให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งนานเข้านานเข้าก็จึงมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ผู้หญิงที่มีปัจจัยเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกคือหนึ่งมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย สองมีเพศสัมพันธ์บ่อย สามมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเขาเรียกมากหน้าไหลตาใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มีคำถามว่าเราใช้ถุงยางอนามัยจะคุมได้ไหม ใช้ถุงยางอนามัยก็คุมได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีผิวหนังตรงอื่นซึ่งยังเสียดสีกันได้ สรุปว่าผู้หญิงทุกคนซึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะครับน้องๆต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปี แต่ในอนาคตเมื่อเราเช็คไวรัสได้อาจจะตรวจทุกสองปีเพราะถ้าเจอระยะเริ่มแรกเนี่ยก็จะมีวิธีการรักษาต่างๆเพื่อไม่ให้มันลุกลามครับมะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันไม่ได้อันตรายถ้าไปพบแพทย์ก่อนถามว่ามีอาการอะไรไหม ถ้ารอจนมีอาการมันเป็นแผลมีเลือดออกมีการติดเชื้อมีอะไรต่างๆพวกนั้นมันสายไปแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องไปพบหมอหลังจากมีกิจกรรมทางเพศนะครับผู้หญิงทุกคนเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีครับ
รักคืออะไร